แม้สถานการณ์คับขัน พึ่งพาใครไม่ได้ ก็ขอให้พึ่งตนเอง เพราะอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เช่นหลับตาและนึก Buddho ให้มากๆ จะกระเทือนถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จากนั้นนึกให้สลายแยกออก จะเป็นวิปัสสนาอัตโนมัติ ทำให้มีความต่อเนื่อง เพราะมีอานิสงส์ใหญ่ เมื่อพอเพียงก็หมดปัญหาด้วยประการทั้งปวง ขอให้โชคดี